สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยกูเมื่อตัว
สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน
อย่าเพิ่งเมื่อ
มาแต่เฮือนแม่ใหญ่เคี้ยวบัดไปเห็น พ่อเฒ่ากับหลานพี่น้อง กับหลานเคยเพิ่น จักเห็ดหยังขมุกขมุยนี่นะ ฮะ
โอ้ยทำความสะอาดให้เพื่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี
มาทำความสะอาดให้หลานเนาะจ้ะ
นี่ครับก็มาจะทำความสะอาดอยู่เฮือนแล้วก็เอาอันนั้นมาส่ง
ได้เป่าพุ่นนะบ่ได้ใหม่แล้วว่ะ
บ่อยบ่ได้ บ่ได้เป่านะ
เห็ดบ่เป็นมาจ้ะ
เป็นอยู่ครับเป่ากับล่มทางมาสิก็สิเป่ามันเฮ็ดอีสัง
ผมเป็นอะไรเราทดสอบเมื่อแห้งก่อนเดี๋ยวเมื่อ
มาก็ไปเห็นมันหกมันเหือนี่เลยเอาออกหน้าเหี้ย
เพิ่นมาแต่ โอ
มัน้บ่ใหญ่นะ
มันต้นต้นอันนั้นบ่ได้ตายนะคะไปบักของร้านถิ่มนะ
โอ้ย
โอ้ยมึงดูผู้ต้นบารมีบ่ได้ตาย
บ่ใหญ่แล้วบ่ใหญ่แล้วถิ่มแล้ว
มึงแน่นอนเจาะมันเจาะกลางเลยบ่น่ะ
ช่วงจอฮอดอยู่พื้น
พูน่ะเจาะพื้นเลยบ่
มันมันมันตายอยู่บ่บ่ต้นหั่นน่ะ
ตาย
ทางออกคือยังเขียวอยู่ซะน่ะ
โอ้ยมันก็เชื้อแต่เปลือกมันแล้วมันบ่รอดแล้ว
โอ้ย มาเห็นเห็ดขมเวียกขมุกขมุยตากแดดแล้วเบิ่งแดดแหมคือ อยู่ในไผ่นี่
เดี๋ยวสิหาแนวอื่นมาปลูกใส่แทน แนวผลไม้เราหาผลไม้มาปลูกใส่
หมักม่วงเฮ้ยเอาหมักม่วง
เออมะม่วงไอ้ต้นเตี้ยเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดี
พูนเคยเถากะ ว่าได้อยู่ซื่อๆตอนเช้าก็ไปซื้อน้ำดื่มเนาะพี่น้อง คนขึ้นคนลงอยู่ ว่าพอเถาคือบ่เห็นมาผากซื้อน้ำว่าก็ได้ว่าน้ำเพิ่นบ่เบิด
อืมนะ ผู้สาวน่ะข่อยย่างมา
หมดจักแล้วพวกข่อยเมื่อพุ่นบ่จักนำเขาได้
อืม ข่อยย่างมาข่อยไปหาข่อยไป เก็บขวดเบียร์ได้ขวดหนึ่ง
โอ้ยอย่าหยอกมานะคำมันคบมาเนี่ยบ่ได้มีเงินไปฉีดยาให้คนเด้อฉีดเอาเองโลดบอกว่าอย่าหยอกมัน
แถวกำแพง
<laughs> ไปฉีดเองโลดค่ะเนี่ยนี่นะบ่หาปิดซอบ ให้ปาลี่พาไปฉีดแล้วเด้อเงินกับเงินเจ้าโลด ลานสาวบอกว่าอย่าหยอกอย่าหยอก
แค่นั้นแต่ปลีแล้วเงินหลาย
ยิ่งดอกมันก็ตะเห็นเลยนะ
<laughs> ใครเนี่ยแต่ปาลี่เงินหลายว่าซั่น
มันตะแพง
เออมันเป็นแพงอยู่อเมริกา นี่จักต้นหยังก่อนนี่นะ
เดี๋ยวหมุนไปเรื่อยเก่าก่อน ไปเรื่อยขึ้นแล้วนะ
เคยเถ่าอันเคยเถ่าฮดสวนแล้วแหละอัน
นี่นี่
กาแพงสิให้เพิ่น ไปทำธุระอยู่บ้านสีสว่างเนาะพี่น้อง ก็รอเบิ่งรอชมเด้อเคยเถ่าได้สิไปเมื่อนี่ สะแพงบ่ได้ไปดอกเนาะ
ไปผู้เดียวว่ามัน
ให้เคยเถ่าไปผู้เดียวเนาะพี่น้องให้เคยเถ่าออกงานทั้งเห็ดทั้งถ่ายรถเคยเถ่าเอ้ยถ่ายคลิป
ตาย
ใบยังได้ใช่ไอ้
เนี่ยมันต้น
โอ้เจ้าบ่จักที่ต้นคาม
แต่ก็ว่าอยู่มันคือต้นชาม
ต้นข้ามย่อมเสือน่ะเด้
มันมาเกิดในแท้มันต้นเดียว มันเป็นเบี้ยไป
นี่ยังวัด ฮะ
เดี๋ยวไปส่งไว้บ้านนี่
นี่ยัง
วะ
ผู้ ไปจักสต้มสติ๊กท่าเต็มหนาเต็มตา เตรียมของให้เขยเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เกลือ ขอแบ่งเอาน้ำปลาเมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของพ่อตู้กับร้านเนาะพี่น้องทางแคนาดา เป็นผาเงินมาให้ป้าเมาบริหารถ้าเห็นไผ มาขายนั่นขายนี่ก็ให้ซื้อเนาะพี่น้องซื้อซอยเขาเจ้า ก็แจก ชาวบ้านเฮาเนาะหรือว่า คนนอกบ้านก็ได้เนาะมองได้เหมาะสมก็เอาให้ว่าซะ อันนี้ก็เป็นของน้องเก็บเนาะพี่น้องทางจังหวัดอุดรคือเก่า น้องเก็บน้องเก็บนี่ได้เคยปักเอ่ะ แบบเป็นห่วงเป็นใยเนาะครอบครัวยายปี่นกับน้องถีด โอ้ยเคยเถาพร้อมแล้วแล้วว่าเอ้าเฮ้ยใครเอาใส่เบาะมัน มันเต็มแหงมันสิกระโดดออก จำทางเขาได้อยู่บ่ ก็ได้ว่าลง หิวเข่า หิวเข่าเลย
เข้าแล้วจะไปหาหนึ่งเข้า
เคยเถาหนึ่งเข่าฮะกับมา
ว้าตัวอย่างไร โอ้เงินเต็มอันเนี้ยเลย
นี่
โอ้ย แต่เงิน สบายแล้วค่อย
อย่าไปได้ลูกอย่าไปได้บ่แม่นเรียกเด็กน้อย
มาโลดนะ
อีหล่าอยากไปนำ พูนน้องบูมหยั่วเอาน้องไปเลยพี่น้อง กล่อมเอาน้องไปแล้วพูนยันไปนำป้าปาเนาะ รถไฟฟ้าวัดแผดเบิร์ดเสียไป อีหล่าอยู่แล้ววันนี้ ไปก่อนพี่น้องไปก่อน เคยเถาแล้วอ่ะ คำแห้งแล้วแล้วอ่ะถ้าเป็นตกเลย สิเผามาไหวผ่าเกลือเป็ดเกลือไก่แล้ว สะ แพงกับเผาห่าน
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบรอบนี้เป็น รอบของเขยเฒ่าเนาะมื้อนี้ก็ได้รับโอกาส มามื้อนี้เพิ่น ให้โอกาสมาเป็นไรเดอร์ว่าซะ หรือว่าไอ้เป็นพนักงานส่งของเนาะมื้อนี้ ว่าอันมื้อนี้ก็ให้มาเยี่ยมมายามแม่ยายปี่นเนาะ กับไอ้หลานชายเท่าคิดเพิ่น มื้อนี้ก็มีหลายอย่างมื้อนี้ก็ มาฝากเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแหน่ เอาคิดคิด อ่าอ่าอ่ามามามาทางนี้มา อ่ามาหับของก่อนมาหับของก่อน เออ อ่ามีเกลือมีอัน
ไข่
เอ่อมีไข่มี
ปลาทู
อ่ามีปลาทูเนาะ
ดอกไฟเขา
เออหลอดไฟพร้อมเดี๋ยวสิมาอันต่อปากพัดลมให้เดี๋ยวย่างอีกย่างอีกใต้เบาะ
เอา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง ลืม อ่า ได้มาแล้วพี่น้อง มาม่าต้มยำ มีทั้งไง มีทั้งไทย มีมีของไทยพร้อม มีแต่มาม่าไทยแหละมั้งเนี่ยอ่ะ หลายรสชาติ
หาเขาไปกิน
เออให้ข้าวสู่มันกินอ่ะ
ลุงเป็นหิวเขา
อ่ะ
โอ้ยสบายดีสบายดีสบายดี
อ่ะสวีดัสสวัสดีอ่ะ
เอ้ย สบายด
เอามากิน
ี
โดยโดย
อย่าขอแต่อันนั้นได้เด้อบักคำมา
ว่าจังไดน้อว่าจังไดน้อแม่ มีแต่แนวคออีกเลย
แม่เฒ่าอยู่ขอเงินซื้อยากิน
เจ็บกระเพาะ
เออเจ็บกระเพาะ
เออบ่มีเงินจักกีบเออบ่มีเงินจักกีบ
โอ้ยนะบ่บอกก่อน สิได้จัด มา
กระเพาะ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นใน เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ เนื้อความเด้เฮาก็มาอั่น มื้อนี้น่ะ ง่ายๆซะเป็นตัวแทนเพิ่นมาเนาะ
อ่า
เป็นตัวแทนสาว แพงมามื้อนี้ ให้เคยเฒ่ามาอั่นเฮ็ดมาถ่าย
อ่า
คลิปส่งให้เพิ่น เบิ่งเพิ่นชม
โดย
อืม เป็นไรเดอร์
<laughs>
ว่าม่วนๆแหน่
แม่น
ไรเดอร์ว่าซั่น
เปลี่ยนคนมาแล้ว
<laughs> เป็นพนักงานส่งของ
แม่นเปลี่ยน
<laughs> เออ
หลานชายมา
เดี๋ยวว่า โดยโดย แล้วว่าสิมาต่อปลั๊กให้นำ
แล้ว
อันนั้นได้ได้แล้ว
ได้แล้วเพิ่นให้อัน
อะ
คนเพิ่นมาต่อให้ร้านเพิ่นมาต่อให้
ให้ ให้หลานชายมาต่อให้มันให้เห็ดเป็น
โดยเอออ่ะ
ก็ก็ไพ่มันสิขาดนะเพราะว่า ไพ่ตัวนี้มันกินไฟบ่แห้งดอกมันกินไฟแห้ง
แม่นแม่น
แล้วเพิ่นย้ายให้ร้านเพิ่นย้ายไพ่ดอกนี้ลงมา
อืม
เปลี่ยนบัดเอาเอาไผ่ปุ้มดอกนั้นอันว่ามันขาดนั่นขึ้นไปใช้ผัดบ่ได้ขาด
เปลี่ยนอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วอันเอาตัวนี้ลงมาให้มันเอาลงมาให้
แล้ว
พอได้เห็นหุ่ง
ดอกยาวอะเด้ดอก
อืม
บ่มันกินไฟ
ดอกชันๆ
ใช้
บ่แห้ง
นั่นเอง
ใช้ได้ปกติคือเก่า
โดย
โดยทางท่าน
เพราะว่าตัวนั้นมันกินไฟแห้งเด้อเออ
อืมอืมแม่นทางท่านก็หลอดนี่เก็บไว้เนาะ
โดย
อ่าเก็บไว้แล้วปลั๊กเสียบปลั๊กหยังเด้
เรียบร้อยแล้ว
ปลั๊กพัดหลอกพัดลมอ่ะนะ
มัน มันเบิ่งให้เบิด
โดยโดยโดยอืมอืมอืม
หามันเนี่ยมันเฮ็ด
เอาก็ดีแล้วสักขนาดน่ะโอ้
เออ
ถือว่า
มันไปเฮ็ดเป็น
ดีแล้วขนาดน่ะเออดีแม่เอ้ย
คันผู้อื่นมาก็บ่ไปเฮ็ดให้มันเว้า
โดยโดยโดย
คันอีป้าอะไรมาเฮ็ดให้มันว่าเพิ่มๆเพิ่มๆมันเว้าซะ
แซ่บแซ่บ
ก็เพิ่นกินเขาเพิ่นเอากระดูกมาแต่เฮือนบุอะไรเฮือนดองเขาเพิ่น
อืม นี่ เออเออ
มาต้มต้มสู่
เฮ้ย
เออ
กิน
เพิ่น เพิ่นเป็นใบ้เด้เนาะ
แม่น
เออเพิ่นเพิ่นเป็นใบ้พี่น้องเพิ่น
บ่ได้เป็นตะกินดอกหลาย
อืม เพิ่นน่ะกินแซ่บอยู่ซะ
เอ้ย
อ่าโดยสบายดีว่าซั่น
คันว่าเฮ็ดเวียกนำเขาน่ะมันไปช่วยโลก
โดยโดย อืมเฮ็ด
เฮาบ่ได้ไปแล้วบ่เห็นหุ่ง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเต็มที่เนาะเพิ่น
ไปได้หมด
อืมอืม เอ
รับราชการบ่
อ ตอนแรกว่าสิมาอั่น ต่อฟืนต่อไฟให้น้ำแม่เอ้ยมื้อนี้
เอ้ยเอ้ยได้เลยล่ะเอ้ยอ่า
ห่วย คันแนวนั้นกันห่วย
ได้แล้ว
ก็โอเคแหล้วคันแนวนี้
เออ
โดย
ถือว่าเป็นไรเดอร์ส่งของโดยเฉพาะที่สมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
<laughs> บ่ได้ซ่อมได้แซม
แม่น เอ่อมามันเรียบร้อยแล้ว
เอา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  ขอขอบอกขอบใจเด้อไอ้เพิ่นผู้เฮ็ดนี่ก็ได้เออ
ขอขอบขอบใจแบบผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่มาส่งมาใช้นี่อ้าย
เออ อ่าอ่า ห่วยผู้เก่าหั่นแหละ
คนเก่าบ่โดยขอขอบขอบใจคุณอ้ายหลาย
อ่านะ อ่า
ชื่อหยังก็ลืมเลย
สิไอ้น้องเก็บไอ้เก็บ
โดยขอบใจคุณอ้ายเก็บหลายๆที่อัน
อืม
ดูแย่งอันเบิ่งแย่งน้องกับยาย
อืมขอเงินนำเพิ่นแหน่บักคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ตัวสงสารยายกับหลาน
เออ
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวอันเมื่อเดี๋ยวสิอัน
แล้วเจ็บกระเพาะ
บอกอันสาวแพงให้ดอก
ขายดี โดย
เนี่ยว่าเพิ่น
ให้เพิ่นขอให้แหน่ให้นาง
แม่ใหญ่เพิ่นเจ็บกระเพาะ
เออให้นางขอให้แหน่
โดยโดยโดย
พอได้จักสิบพันชาวพันก็เอาดอก
เพิ่นได้ไปโรงหมอ
อืม
พอได้ไปโรงหมอ เจ็บแต่กระเพาะนะ แต่คาล่ำคาล่ำกินอยู่ได้
อืมกระเพาะอัน โดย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 
เฮาก็บ่ได้กินโลโลเลเลเฮาย้านเฮาบ่มีเงิน
อืม เออเนาะ
กินเผ็ดนี่มันขึ้นโลดกินเผ็ด
อืม อืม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 
กินเผ็ดกับปลาแดกเฮาก็บ่ได้กินฮอดปลาแดกปลาร้า
อืม
หวังบุญหันก็เพิ่นบอกว่าสิเข้าไปอีนางถามหาว่าอีป้าคือบ่มาไปแล้วเจ็บกระเพาะ
อืม
หมอลำก็บ่ได้พังน้ำหมู่
อ้าวโอเคเนาะแม่เดี๋ยว เดี๋ยวสิจัดการเดี๋ยวสิ ให้ให้เพิ่นจัดการให้เนาะ
เด้อ
อ่าโดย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 เอาเอาเอา
สบายดี
เออสบายดี
อ่าสบายดีเนาะอ่าถือว่ามาฮอดนี่ก็
ดีมีแฮง
ขอให้ ติดตามชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวแพงนี่เด้อ
บ่ให้
หากเว้าผิดพลั้งพลาดพลั้งประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นไอ้ฮัทครับเนาะเป็นไรเดอร์ให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ
พนักงานส่งของคนใหม่
ขอโทษขออภัยอ้าว ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดี
ให้อยู่ดีมี